เล่นเกมกันดีกว่า นี่เราโหลดเกมมาเล่นแล้ว สนุกสนุก
สนุก
มากลัวตัวนี้เลยกลัวตัวนี้
ทั้งคู่เลยมันน่ากลัว
ไป
ขวาเราค่อยกระโดดขึ้นอีก ขวาเข้าขวากระโดดขึ้น ไอ้
พี่ครับ
ต่อยเลยต่อย
พี่เป็นใครครับ
เออ ทำไมอ่ะ
เพื่อนผมเล่นอยู่พี่เป็นใครครับพี่เป็นใครครับ
เอา กูเล่นไม่ได้เหรอ
อุ้ยพี่พวกกูไว้
ทำไมอ่ะ ทำไมกูกูแล้วเป็นไร
พี่ครับ
กูกูแล้วเป็นไร ฮะกูเป็นไร กูเป็นไรกูเป็นไร
ทำไมผมครับคุณพี่
ทำไมอ่ะ
ทำไมผมครับ
ต่อยพี่กูละพี่น่าเรื่อง
ใคร
น่ะไอ้นู่นน่ะ
ทำทำอะไรน้องกู
เปล่า
ทำอะไร
เปล่าฮะ
ทำอะไรน้องกู
ผมก็นั่งอยู่ดีๆครับคุณพี่
ไหน
อุ้ยรุนแรง
เพื่อนมึงเพื่อนเพื่อนมึงอ่ะ
ทำไมชี้หน้าใส่เราแบบนี้
เพื่อนมึงด่าน้องกูอ่ะ
เรียกเราว่ามึงได้ยังไงอ่ะพ่อกับแม่เรายังไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ เราจะไปฟ้อง daddy กับ mommy
เย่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  ประมาณนี้
พี่ไม่กลัวลูกดูเหรอครับ พี่ไม่กลัวลูกพี่ดูเหรอครับ
ทำน้องกูทำโอ้โหเอาว่า
โอ้ยพี่ผมพี่
เอาว่า
เจ็บนะ
พี่เพื่อนผมครับพี่
เอาดิ
พี่ครับ
เอาดิ เอาว่าเอาว่าเอาว่า
อุ้ยโอ้ยพี่อุ้ยเหม็นมากครับ
จักรแล
เอาว่า
เป็นไงนะเพื่อน
จักรแลเหม็น
โอ้ย
เป็นแบบพอยกแล้วเป็นแบบกินแบบ
โอ้ เอาว่า มึงต่อยกูบ้างต่อยกูบ้าง เอาบ้าง
เขาเป็นผู้หญิงนะครับ
เอาหมดแล้ว
เนี่ยเก่งกับผู้หญิงแบบนี้เมียถึงบ่นตลอดเวลา
เริ่มมาแล้วเว้ยพอฉากนี้เริ่มมาแล้วเว้ย
โบเข้าไปบ้างเดี๋ยวโบ เอาปะ
ฮะมีอะไรมีอะไรมีอะไรบ้าง
ยึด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 
มีอะไรบ้าง อ้าวมีอะไรบ้าง
จริง
ปีเขาแล้ว
โอ้ยถืออยู่ตั้งนานอยู่ ไปถ้าเล่นด้วยไม่ได้กลับไปเลย
จะให้เล่นปะล่ะ
ไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่นเหรอ
เออ
นักเลงจังเลยอะครับ
เอาวะเอาวะ
อ๋อเข้ามาได้เพราะว่าเราลืมปิดประตูบ้านเราไว้ใช่ไหม
อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร เดี๋ยวนะ ไอ้นั่งดูมันเฉยเลย ต้องลุกแล้ว ต้องลุกแล้ว
มองมืออยู่หันไปเพี้ยแล้วอ่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.